สำหรับคลิปนี้มาชมบรรยากาศ นะครับ ของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับมาชมบรรยากาศของจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้า นะครับ นี่ฝนตกหนักๆมากเลย น้ำท่วมไปหมดนะครับตอนนี้สมุทรปราการไม่ต้องห่วง นะครับ บรรยากาศโดยภาพรวม ดูนะครับยัง มืดครึ้มนะครับตกแรงมากมาตั้งแต่ เมื่อคืน โอ้บรรยากาศข้างบนเสาอากาศวิทยุนะครับวันนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเจ็ดโมงกว่าใครที่จะไปทำการทำงาน วันนี้เนี่ยคงลำบากแหละครับลำบากกันหน่อยตอนนี้ก็ยัง ตกลินลินกันอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยตกลินลินกันอยู่ แต่เมื่อคืนนี่หนักมาทั้งคืน นะครับการจราจรก็ติดขัดนะครับเด็กก็ ไปโรงเรียนละนะครับ วันนี้นี่ไม่ต้องกลัวนะครับรถ ติดไปหมดแหละ เมื่อวานนะ เมื่อวานก็เป็นวันเปิดเทอมใหม่ของเด็กๆก็ติดเยอะนะครับช่วงเช้าเมื่อวานนะวันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฝนตกมาตั้งแต่ กลางคืนแล้วนะครับ ตกมาตั้งแต่กลางคืน ยันเช้านะครับนี่ เป็นภาพรวมของ สถานีวิทยุนี่เป็นห้องส่งสถานีวิทยุ ลำชีเรดิโอ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็เลย มาถ่าย บรรยากาศ คลิปนี้นะครับบรรยากาศให้ชมกันทางช่อง YouTube นะครับ เข้าไปดูคลิปต่างๆได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า หนุ่มลำชีเมืองมหา เป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทย แล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตาม สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไปหมดเลยแหละที่ติดตามช่อง อย่ากดทิ้งก็แล้วกันเด้อนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บึงเจ้าสมุทรนะครับ เป็นบึงใหญ่นะครับที่ อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ยาวไปนู่นแต่ฝั่งทางโน้นเนี่ยคือ เป็นน้ำนะครับแต่มันก็เป็น ผัก <laughs> ผักตบนี่แต่เต็มไปไปหมดแล้วก็ มองดูก็เหมือนกับไม่ใช่น้ำนะครับแต่ แต่เป็นน้ำยาวไปถึงนู่นนะครับเป็นบึงใหญ่บรรยากาศดีปลาเยอะนะครับอยู่ตรงนี้นี่ นะครับ เวลา หนาวมา ปลานอกน้ำขึ้นมาเอาปลานิลนะครับโดยเฉพาะปลานิลเอาขึ้นมาเป็น คันรถเลยล่ะนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ปี ที่ผ่านมาเนี่ยไม่หนาวเท่าไหร่ไม่มันไม่ได้น็อกแต่ <laughs> ปีก่อนน็อกมาตลอด นะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ที่สมุทรปราการนะครับบรรยากาศ ที่สถานีวิทยุลำชีเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ติดตามรับฟังกันได้ทุกรายการทั่วโลกนะครับทุกวันนะครับอยู่ตรงนี้นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลำชีเรดิโอ ดอท คอม นะครับแล้วก็ ทางช่องแอปฟังเพลินด้วยนะครับ เอาสำหรับ วันนี้ก็ ถ่ายให้ชมบรรยากาศแค่นี้กันก่อนนะครับดูท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มฝนก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้ตกลินลินนะท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับ ให้บรรยากาศให้ชมกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปชม ไปชมคลิปหน้าจะมีบรรยากาศแบบไหนจะทำอะไร <laughs> จะถ่ายทำลงช่อง YouTube ให้ดูเพลินๆสำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขเจอเจอกันคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับสวัสดีครับ